สวัสดีครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับยามใดที่ผมย่างลงทงลงทานี่สิพบสิพ้ออิหยังหลายสิ่งหลายอย่างเด้ครับยามไปไร่ไปนานี่เป็นแมลงตัวน้อยๆเป็นนั่นเป็นนี่ครับเห็นแล้วก็สบายอกสบายใจครับก็เลยอยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันบางอย่างแต่ก่อนเห็นแล้วก็มองข้ามครับแต่พอมาเห็นอีกทีหนึ่งมาเบิ่งแล้วก็ก็เห็นความน่ารักเห็นความสวยงามของมันครับอย่างพวกแมงม่าอย่างพวกตั๊กแตนนี่ครับแต่ก่อนเห็นหลายก็บ่ได้สนใจดอกยิ่งตอนยังน้อยนี่ไปหาจับไปหาโกบมาขัวกินก่อนไปโรงเรียนยามมื้อเช้าครับแต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งมาแยงเบิ่งแล้วก็โอ้เห็นความสวยความงามของน้องเด้ครับความสวยความงามอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับแมลงที่ขาดบ่ได้ก็คือแมงกะเบื้อครับหรือว่าผีเสื้อซึ่งก็มีมากมายหลายชนิดครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ลดน้อยถอยลงไปแล้วล่ะครับก็เป็นเพราะว่าสภาวะแวดล้อมที่อยู่อาศัยของผีเสื้อของแมลงนี่มันหายไปครับก็เลยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งผีเสื้อชนิดหนึ่งครับที่มีความสวยงามครับผมมีทั้งขาวทั้งดำมีทั้งชมพูมีทั้งแดงครับเป็นผีเสื้อหรือว่าแมงกะเบื้อที่พบเห็นได้ทั่วไปแต่ทุกมื้อนี้ก็ลดน้อยถอยลงไปคือกันครับนี่แหละครับคือผีเสื้อหรือแมงกะเบื้อที่ผมกล่าวถึงครับนี่ก็คือผีเสื้อหนอนกาฝากธรรมดาครับฮ้องง่ายๆว่าผีเสื้อหนอนกาฝากหรือว่าบ้านผมฮ้องว่าแมงกะเบื้อผากครับนี่ก็คือตัวหนอนของน้องครับน้องที่ไข่ไว้อยู่ในใบของกาฝากที่อยู่เทิงต้นไม้ครับแล้วเขาก็สิอาศัยกัดกินใบกาฝากเป็นอาหารลักษณะเด่นของเขาก็อยู่ที่ปีกครับโดยปีกบนสิมีสีขาวสลับดำส่วนปีกหลังสิมีสีเหลืองสดใสไปจนถึงปลายปีกครับแล้วก็สิมีสีแดงสดแซมพร้อมกับมีแต้มสีขาวนำครับแล้วก็สิมีขอบปีกเป็นสีดำตลอดแนวอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับเขาสิบินต่ำๆเขาสิบ่บินสูงเด้ครับอาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ครับที่เป็นจั่งซั้นก็เพราะว่าเขาต้องอาศัยกาฝากครับเป็นที่ไข่และก็ให้ตัวอ่อนตัวหนอนของเขานี่ครับได้อยู่ได้กินได้อาศัยครับเขาก็เลยสิบ่ไปไกลครับจากต้นไม้ใหญ่เขาสิบินวอบแวบวอบแวบอยู่แถวๆนั้นล่ะครับอยู่ตามพุ่มไม้อยู่ตามใกล้ๆกับพื้นดินใต้ร่มไม้ครับผม เขาก็จะออกหากินในเวลากลางเว็นครับ อาศัยดูดน้ำหวานจากดอกไม้ ดูดกินน้ำแร่จากดินชื้นๆครับ ขนาดของเขาความกว้างของปีกก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรครับ เฮาสิพบเห็นได้ทั่วไปครับ ตามป่าโป่ง ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรังครับ ตามป่าหัวไร่ปลายนาจั่งซี้ล่ะครับ ผีเสื้อหนอนกาฝากธรรมดานี่ ต้องอาศัยต้นไม้ใหญ่ที่มีกาฝากเด้ครับ ถ้าต้นไม้ใดบ่มีกาฝากเขาก็จะบ่อยู่ครับ เพราะว่าหนอนเขานี่ต้องอาศัยกินใบกาฝากเป็นอาหารครับ การที่หนอนของเขานี่อาศัยกาฝากและก็กินใบกาฝากหรือกินใบผากเป็นอาหารนี่ ก็สิเฮ็ดให้หนอนผีเสื้อชนิดนี้นี่นกจะบ่ค่อยกินครับ เพราะว่าเขาสิสะสมสารพิษครับจากกาฝาก รวมไปถึงตัวแมงกะเบื้อตัวเต็มวัยจั่งซี้ครับ พวกนกพวกศัตรูนักล่านี่ก็จะบ่กินครับผม เพราะว่ามันมีพิษ เว้าง่ายๆว่ามันขิวมันผิดกระโบนครับ <laughs> ถึงแม้ว่าน้องสิเป็นแมงกะเบื้อหรือเป็นผีเสื้อตัวน้อยๆ บ่คือกันกับแมงกะเบื้อแก้วหรือว่าแมงกะเบื้ออันกระเช้าสีดานั่นครับ แต่ว่าน้องก็มีสีสันสวยงามครับ มีลวดลายที่สดใสครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ลาไปพร้อมกับน้องแมงกะเบื้อสวยๆของเฮานี่ล่ะครับผม สวัสดีครับ